สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมลานน้ำยางอินทองการยาง จุดรับน้ำยางสด ซึ่งเพิ่นก็สิเก็บไว้ในบ่อพัก แล้วก็รอบรรจุ
ขออนุญาต
ใส่รถ 10 ล้อ แล้วก็ไปส่งที่โรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้ กลิ่นแอม โรงน้ำยางอินทองการยาง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาน้ำยางมาลงในบ่อพักไว้ ก็สิโดดใส่รถ 10 ล้อ ไปส่งที่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ